วิธีแกะฝาหลัง Xiaomi Redmi 9 ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง เช่นเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือเปลี่ยนชุดก้นชาร์จ โดยซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ ถอดถาดซิมและ memory ออกก่อนครับ วิธีแกะฝาหลังให้ใช้เล็บกรีดลงตรงขอบฝาหลัง ให้เลือกตรงตำแหน่งช่องใส่ซิม เพราะจะทำให้กดลงง่าย พยายามค่อยๆ งัดมุมขอบทีละนิดนะครับ กรีดลงไปรอบๆตัวเครื่อง พอออกแรงแกะด้วยครับ จบขั้นตอนการแกะฝาหลังครับ วิธีขั้นตอนการประกอบฝาหลังคืน Xiaomi Redmi 9 ประกอบฝาหลังกลับคืนตามเดิมครับ โดยค่อยๆ กดฝาหลังให้ลงประกบพอดีกับตัวเครื่อง หากนูนให้แกะใส่ใหม่ครับ ห้ามกดย้ำใส่เข้าไปเลย จบวิธีขั้นตอนการแกะฝาหลัง Xiaomi Redmi 9 ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง หรือซื้ออะไรมาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ เช่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือเปลี่ยนชุดชาร์จ ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องTOR ZAA เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ